ถ้าพี่น้องจำได้ทนายพิชิตชื่นบาน เศรษฐาทวีสินบอกมาให้มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ความหมายก็คือว่าเขาเป็นคนใกล้ชิดกับทักษิณเศรษฐาคงไม่ได้แต่งตั้งมาเอง เมื่อแต่งตั้งเข้ามาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พวกเราก็ไปยื่นศาลไปร้องกกตสวก็ทำเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญสุดท้ายทั้งพิชิตชื่นบานทั้งเศรษฐาทวีสินพ้นออกจากตำแหน่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แต่พิษร้ายมันไม่หายไงพี่น้องครับ พิษร้ายมันไม่หาย สิบสี่สิงหาเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน สิบสี่สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัดสินในเวลาบ่ายสามโมง เวลาหกโมงเย็น ตัวแทนพรรคการเมืองต่างๆวิ่งเข้าไปบ้านจันทร์ส่องหล้า พี่น้องก็ทราบ บ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นที่พักของใครไม่รู้ เป็นที่พักของพ่อคนขายชาติขายแผ่นดินยุคนี้ล่ะ ไปจัดตั้งรัฐบาลกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้าได้แพทองธารชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีความชิบหายจึงเกิดขึ้นตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไงพี่น้อง ด้วยความสามารถที่หาไม่เจอของแพทองธาร ไม่รู้ใครหาความสามารถของแพทองธารเห็นบ้าง ใครเห็นความสามารถของแพทองธารยกมือขึ้นหน่อยพี่น้องครับ อย่างที่อาจารย์กบบอกหันหน้าไปที่สะพานแพทองธารชัดๆคือสะพานควายนั่นเอง ความสามารถที่หาไม่เจอ ทำให้เกิดวิบัติมาจนถึงทุกวันนี้ แต่งตัวก็ถูกด่าทั้งประเทศ คนอะไรไม่รู้เป็นนายกรัฐมนตรีมีความสามารถด้านเดียวคือแต่งตัวให้คนด่าได้ทั้งประเทศ อาจจะรวยมีฐานะแต่แต่งตัวทำไมมันเหมือนตลาดสดกันไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ ความสามารถหาไม่เจอความรู้ไม่มีแม้แต่อ่านใน ไอแพด ที่เขาเขียนให้ยังอ่านผิดนะ ระบบการเมืองล้มเหลว เศรษฐกิจก็ล้มเหลว ระบบยุติธรรมล้มเหลว ระบบสังคมเขาก็ไปเอาคาสิโนจะเข้าสภา ล่าสุดก็ประกาศว่าจะเลื่อนไม่มีกำหนดเพราะถ้ายังดึงดันสร้างคาสิโนอยู่เผลอๆรัฐบาลไปพร้อมคาสิโนแน่ใช่ไม่ใช่ สังคมเรื่องคาสิโนก็ล้มเหลวจะไปเอาอบายมุขมาถูกกฎหมายระบบบริหารราชการแผ่นดินนายกรัฐมนตรีไม่มีความสามารถเป็นการเมืองล้มเหลว ระบบกระบวนการยุติธรรมไปอุ้ม ไปอุ้มทักษิณชินวัตรจนแพทยสภามีคำสั่งลงโทษแพทย์ไปสามคนรวมทั้งปปชตั้งองค์คณะขึ้นมาไต่สวนข้าราชการที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยสิบสองคนและจะเพิ่มขึ้น กระบวนการยุติธรรมก็ถูกทำลาย สังคมก็ถูกทำลายรัฐก็บริหารไม่ได้กลายเป็นรัฐบาลล้มเหลวนำมาสู่ใกล้ประเทศล้มเหลวเข้าไปพี่น้องจึงออกมาแสดงกันพลังกันที่นี่ว่าเราจะไม่ให้ประเทศล้มเหลวใช่ไม่ใช่ ล่าสุดเป็นฟางเส้นสุดท้าย เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่พี่น้องทนไม่ได้ ก็พลิกขายชาติขายแผ่นดิน มันมีที่ไหนบอกเป็นเทคนิคการเจรจา นี่มันเทคนิคขายชาติต่างหากแล้ว ไม่มีเทคนิคการเจรจาไหนคุณไปเรียนจบมาจากไหนการเจรจาแบบนี้ เจรจาแบบไหนที่ต้องตัดหัวแม่ทัพเอาไปถวายฮุนเซนน่ะ มันมีการเจรจาแบบไหน ที่บอกว่าแม่ทัพภาคที่สองไม่ใช่พวกเรา ถ้าทหารไม่ใช่พวกเรารัฐบาลก็ไม่ใช่พวกเราเช่นเดียวกัน เราจะเลือกฝั่งไหน พี่น้องจะยืนอยู่ข้างรัฐบาลหรือยืนอยู่ข้างประชาชนที่เคียงข้างกองทัพในการรักษาอธิปไตยของประเทศ คำตอบไม่ต้องตอบก็ได้ไม่มีใครเขาเอารัฐบาลแพทองธารอยู่แล้วใช่ไม่ใช่ เพราะฟางเส้นสุดท้ายไอ้คลิปเสียง มันกลายเป็นใบเสร็จสำคัญ นอกเหนือจากการเมืองล้มเหลวสังคมล้มเหลวกระบวนการยุติธรรมล้มเหลวแล้วมันจะทำให้ประเทศล้มเหลวขายชาติขายแผ่นดินไปด้วยใช่ไม่ใช่ วันนี้เราจึงต้องมานัดหมายกัน ขอบอกพี่น้องครับ นี่เป็นยกแรกเท่านั้นนะ นี่เป็นยกแรกหลังจากที่คปท.กองทัพธรรมสปปส อุ่นเครื่องไว้รอแล้ว ชกเป้าที่ทำเนียบรัฐบาลมาสองปีละ ดังนั้นเวลานี้วินาทีนี้ถึงเวลาที่พี่น้องต้องมาร่วมกัน นี่เป็นการเลือกฝั่งประเทศไทยพี่น้องครับ หลายคนมาบอกว่า เป็นการชุมนุมทางการเมืองเพื่อไล่รัฐบาล ก็ใช่ แต่ธงใหญ่ไม่ใช่อยู่ตรงนั้น เราเห็นว่ารัฐบาล ที่บริหารประเทศไม่ได้ นำพาประเทศสูญเสียมาถึงทุกวันนี้ มันจะพาประเทศล้มหายไปด้วย ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีแพทองธารก็เดินได้ใช่ไม่ใช่ แพทองธารกลายเป็นจุดอ่อนของประเทศไทย ถ้าเราอยากให้ประเทศไทยเดินหน้าอย่างเข้มแข็ง แพทองธารต้องออกจากสมการการเมืองไทยทันที ไม่มีแพทองธารยิ่งประเทศเข้มแข็ง ยิ่งไม่มีไส้ศึกกัมพูชาประเทศยิ่งเดินหน้า มาบอกว่าตอนนี้ต้องสามัคคีกันไม่สามัคคีกับคนขายชาติด้วย มีแต่พี่น้องเขาจะสามัคคีกันวันนี้เรื่องเดียวของฮุนเซนคือทำให้คนไทยสามัคคีกันมากขึ้น นี่ไม่ใช่การชุมนุมทางการบ้านการเมืองแต่เป็นการชุมนุมเพื่อบ้านเพื่อเมือง บ้านเมืองจะเดินได้ต้องขจัดการเมืองที่มันโสมมลงก่อนการเมืองที่โสมมคือระบอบชินวัตรคือแพทองธารคนขายชาติเป็นจุดอ่อนประเทศไทย ดังนั้นเราหารือกัน จึงประกาศข้อเรียกร้องสามข้อพี่น้องครับ เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้า ข้อเรียกร้องสามข้อเรายังเหมือนเดิม หนึ่ง แพทองธารชินวัตรต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันที สอง พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย โดยเฉพาะพรรคที่เคยร่วมต่อสู้กับพี่น้องประชาชนเคยกินนอนบนถนนกับประชาชนเนี่ย คุณอย่าพายเรือให้โจรนั่งเพราะเรือที่พายนั้นมันเป็นเรือขายชาติขายแผ่นดิน เรือประเทศไทยจะล่มถ้ามีแพทองธารอยู่ดังนั้น พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย ก็ถีบเรือให้จมลงไปกับแพทองธารพร้อมๆกันด้วยการลาออกจากพรรคร่วมรัฐบาลมาอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน ข้อที่สามพี่น้องครับอันนี้สำคัญ สองข้อเป็นเรื่องการเมืองแต่ข้อนี้เป็นเรื่องบ้านเมือง เป็นเรื่องบ้านเมือง คือให้พี่น้องไม่มีสีไม่มีฝ่ายมีแต่สีธงชาติประเทศไทย คือเราต้องมาแสดงพลังปกป้องอธิปไตยของชาติรัฐบาลไม่เคยกล้าประกาศว่าบริเวณช่องบกปราสาทตาเมืองทองตาควายเป็นของคนไทยเลย ไปประกาศเป็นพื้นที่โนแมนแลนด์ แต่คนไทยบอกว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ประเทศไทยเมื่อรัฐบาลไม่กล้าประกาศคนไทยก็ต้องออกมาประกาศที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเหมือนกัน เราต้องประกาศให้กัมพูชาได้เห็นเราต้องประกาศให้คนไทยได้เห็นว่าพื้นที่บริเวณชายแดนคือที่ของประเทศไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไม่ใช่ ครบสามข้อเรียกร้อง หนึ่งแพทองธารออกไปโดยไม่มีเงื่อนไขสองพรรคร่วมถอนตัวสามเชิญชวนพี่น้อง วันนี้เอาธงชาติออกมา ถือธงชาติออกมาโบกให้มันเต็มพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิร่วมกันสิบแปดนาฬิกาเราจะร่วมกันร้องเพลงชาติเคารพเพลงชาติโบกธงชาติกันทั้งประเทศ เราจะส่งสัญญาณส่งสัญลักษณ์ให้คนไทยทั้งประเทศร่วมกันปกป้องอธิปไตยด้วยธงชาติของเรา หลัง สิบแปดนาฬิกาก็จะมีแถลงการณ์และตามด้วยคุณสนธิลิ้มทองกุลทันที ดังนั้นขออนุญาตเป็นตัวแทนขึ้นมากล่าวนำและขอต้อนรับพี่น้องสู่พื้นที่ประวัติศาสตร์ในพศนี้ สู่พื้นที่ประกาศชัยชนะ เป็นชัยชนะของประชาชนคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสมรภูมิของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ อาวุธของพี่น้องวันนี้คือธงชาติไทย อาวุธของพี่น้องวันนี้คือธงชาติไทยและหัวใจของพี่น้องเอาหัวใจของพี่น้องออกมาร่วมกันเอาธงชาติไทยมาร่วมกันแล้วชัยชนะ จะเป็นของพี่น้องประชาชนครับขอบพระคุณครับ
ครับเอาตบมือดังๆให้กับพี่ตั้มน้องตั้ม หลานตั้มนะครับโอ้
เนี่ยคนนี้แหละที่ทำให้ผมมายืนตรงนี้เพราะว่า
ถูกต้อง
เราเห็นคนไทย กลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมจำนนกับความผิดปกติ
ครับ
โดยเฉพาะกระบวนการกฎหมายในเมืองนี้และประชาชนอย่างผมเนี่ยจะนอนอยู่บ้านหลังแป้นได้ยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้น
อันนี้คือชัดเจนเรื่องน้องจุดยืนของน้องตั้มเนี่ยตอนแรกๆเขาออกมาอยู่หน้าโรงพยาบาลตำรวจ
ใช่
จากคนไม่กี่คนจำนวนสิบนะครับจำนวน
ใช่
ไม่ถึงร้อย
ครับ
แต่ด้วยจิตใจที่ยืนหยัดว่าทิศทางนี้แนวทางนี้เป็นทางที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับความจริง
ถึงวันนี้การต่อสู้มันออกดอกออกผลแล้ว
ความจริงมันคือความจริงไง
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะซุกซ่อนอยู่ตรงไหนมันก็เป็นความจริงเพียงแต่วันหนึ่งเนี่ยคนจะเห็นความจริงมากขึ้นและพวกเราก็เห็นความจริงและช่วยถ่ายทอดความจริงออกไปนะครับขอบคุณมาก
ครับอ้าวก่อนอาจารย์กบก่อนที่จะไป sound check ว่ามาจากที่ไหนบ้างเอาที่กลุ่มนี้สดๆร้อนๆเลยนะขออนุญาต
มาจากไหนกันครับ
จากไหนครับ
ชลบุร
ชลบุรีจำพี่ตาได้เอาชลบุรีมาแล้ว
ี ชลบุรีก็มา
ได้ข่าวว่าเต็มออกเต็มออกไม่อั้นนะครับ
นี่พี่กูลมังสาหารก็มา
อ่า
นี่ชลชลบุรีมีหลายที่นะ
เยอะมากชลบุรีนี่ถือว่าเป็นเมืองหลวงของสีเหลืองในอดีตแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเมืองหลวงของพวกเราใช่ไหม
เอ
อ่า
อนี่แล้วมีคนกรุงเทพบ้านผมไหมเนี่ย มีคนกรุงเทพไหมครั
โอ้
บ เออคนกรุงเทพมาเนี่ยต้อนรับพี่น้องชาวต่างจังหวัดด้วยสิ เอ้ยสมศักดิ์ศรีกรุงเทพหน่อยเอ้าเฮ้ย
อ้าวระหว่าง sound check นะครับระหว่าง sound check ดนตรี ขออนุญาตประกาศสาธารณูปโภคไอ้สิ่งที่มันจำเป็นก่อนนะครับ
อ่า ได้ครับ ผู้ที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมเวทีมากมายเลยนะฮะ บางท่านก็สนับสนุนเป็นอาหารการกินนะฮะอย่างเช่นอันนี้นะครับหลวงพ่อสุชินวัดธรรมสถิตจังหวัดระยองกรุณามอบมังคุดสี่ร้อยกิโลกรั
โอ้
ม
ปรบมือให้กับหลวงพ่อสุชินด้วยมีมังคุดแล้วมันต้องมีอะไร
อนุโม ต้องมีทุเรียน เฮ้ยหลังเวทีนี้ก็เหนียวทุเรียนนะ
เหรอ โอเคครับ
อ่ะ มังคุดสี่ร้อยกิโลกรัมอยู่ที่เต็นท์กองทัพธรรม
อยู่ด้านซ้ายมือนะครับของเวทีนะครับมีอาหารหลาก
อ่ามาที่นี่มาแต่ตัวเสื้อผ้ามาหาซื้อที่นี่อาหารมาหากินที่นี่ความจริงก็อยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เป็นการเปิดเวทีปราศรัยอย่างเป็นทางการจากนายพิชิตชัยมงคลนะคะมีการ
ครับผม ทีนี้ถ้าพี่น้องจะปลดทุกข์
กล่าวถึงตั้งแต่วันแรกค่ะที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับมาถึงไทยซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะมีการ
และเอาความทุกข์ ที่เรารู้สึกเหนื่อยเนี่ยนะครับครับ รถสุขาจะมีทั้งสี่จุดเลยนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาและก็ด้านหลัง
โหวตเลือกนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีมีการพูดถึงความล้มเหลวของรัฐบาลในเรื่องต่างๆนะคะคุณผู้
หมอสี่ทิศ
สี่ทิศเลย
ชมอย่างเช่นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
ขณะเดียวกันมีรถสุขาแล้ว
นะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงความรู้ความสามารถของทางนายกรัฐมนตรี
เราก็มีหน่วยพยาบาลอยู่ใกล้ๆด้วย
แน่นอนเผื่อเป็น
ด้วย
ครับผม
ข้อเรียกร้อง
ลมไปนะฮะ
ครับผม
ของทางกลุ่มในวันนี้เนี่ยนะคะก็ยืนยันสามข้อเหมือนเดิมคือนายกรัฐมนตรีต้องลาออกนะคะพรรคร่วมรัฐบาลต้องถอนตัวนะคะแล้วก็เชิญชวนประชาชนทุกคนนะคะออกมาปกป้องแล้วก็รักษาอธิปไตยของประเทศค่ะ
ก็ไปติดต่อหน่วยพยาบาลได้เพราะว่ามีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ห้องสุขาคือเรามาเนี่ยเราต้องเขาเรียก marking หน่อยนะฮะ marking นะฮะอย่างน้อยก็ต้องฉี่นะฮะ ครั้งหนึ่งเราเคยฉี่ร่วมกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ซึ่งก็มีการเน้นย้ำนะคะว่าไฮไลท์สำคัญจะอยู่ในช่วงเย็นหลัง
ครับผม
อ่ะนี่เรารอวงใช่ไหมเรายังไม่
การอ่านแถลงการสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีการร้องเพลงชาติไทยร่วมกันนะคะคุณผู้ชม
รอวงรอวงแต่มีจุดหนึ่ง อาจารย์กบ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้รู้สึกว่าเอออยากจะมี
ในเวลาสิบแปดนาฬิกาหลังจากนั้นก็จะ
ครั้งนี้
นะคะแล้วก็
และก็ให้กำลังใจพี่น้องทหารทหาร
ทางแกนนำของเครือข่ายเนี่ยค่ะคุณผู้ชมได้
คือการ แสดงพลังในวันนี้
ตบเท้ากันขึ้นเวทีปราศัยเพื่อจะปราศัยในช่วงค่ำคืนนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่ง
เราต้องการระดม เงินบริจาค เรื่องการจัดการเวทีจำนวนหนึ่งมัน
กิจกรรมจะมียาวไปจนถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะฝากคุณผู้ชมติดตามได้ที่
มันนิดหน่อยไม่มากแต่ที่สำคัญเราต้องการนำเงิน
The Reporter ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดความคืบหน้าณจุดนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
ที่พี่น้องทุกคน บริจาคมา
จะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็
ไปช่วยเหลือพี่น้องทหารครับ
แต่จุดสำคัญคือให้กำลังใจ
รับทราบกันนะคะช่วงนี้ต้องขออนุญาต
ให้กำลังใจ
ทหารถูกไหมฮะเพราะ
ลาการถ่ายทอด
ครับ
ว่านั่นคือรั้วของชาติและ
สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมดิฉันณัฐพร สร้อยจำปารายงานค่ะ
ขอบอกผมขนลุกมาก